สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การ unbox แบบ real ๆ pure ๆอีกแล้วครับ วันนี้เป็นของชิ้นไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ไม่เล็กเท่าไหร่ ก็น้ำหนักพอสมควรนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามา unbox กันเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นการซื้อมา <laughs> รอบติดๆกันนะครับ ขออนุญาตปิดฉลากป้ายนะฮะ ซื้อมาติดแล้วครับ เพราะว่าเขาเซลล์กระหน่ำเหลือเกินนะครับ ก็เลยต้องจัดครับ คืออยากจะบอกว่า <laughs> ถูกกว่านี้ น่าจะหาได้ยากนะครับ แต่ว่า ก็อาจจะมีนะครับ แต่ว่าเขาเรียกอะไรอะแต่หลายแต่ละ คือมันถูกนะครับ ก็เลยต้องตุนไว้ เพราะว่ามัน ใช้ได้นานนะ มันไม่ได้แป๊บเดียวนะครับ มันหลายปีอยู่กว่ามันจะหมดอายุนะ นี่ อ้าว คราวนี้ มาแบบเป็นห่อแบบ ไม่ได้เป็นแพ็คนะครับ แยกครับ ค่อนข้างที่จะ แปลกๆแล้วซองบางมากนะครับ คราวนี้บอกเลยว่าบางแบบบางเฉียบเลยอะ มันบางเกินไปหรือเปล่า มันไม่อยู่ในแพ็คนะครับ แต่ก็หนักเอาการอยู่นะฮะ คือ ดูจากวันหมดอายุแล้วก็ เหลืออีก เยอะเหมือนกันปีหน้านะ ปีหน้านะครับ แต่ว่า จริงๆมันควรจะนานกว่านี้นะฮะ ดูแปลกๆนะ คือค่อนข้างที่จะ ซองฟีบเลยครับคราวนี้ นะ เดี๋ยวผมเอา อันเดิมมาให้ดูดีกว่า นี่เป็นถุง อันเดิมนะครับ เดี๋ยวจะดูว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่านะ อ่ะ ก็ไม่นะครับ แต่ถุงอันนี้มันจะดูแบบแข็งๆหน่อย แต่ถุงอันนี้มันดูนิ่มๆนะเอาละผมว่า แปลกๆครับ ความนิ่มของถุงผิดกันนะฮะ แต่คิดว่ามันก็น่าจะ แท้แล้วนะ แต่ถุงนี้มันบวมกว่านะท่านผู้ชมเนี่ย เรื่องน้ำหนักผม เอาให้ดูแบบ ยังไงดี ซ้ายกับขวานะ อันนี้คือล็อตใหม่นะครับ อันนี้คือ อันเก่าที่เคยซื้อมา รู้สึกมันจะดูพองลมกว่านะทุกคน ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันพองลมกว่า ทั้งที่ข้างในมันก็มีประมาณกันนะครับ ก็ เอามาให้ดูเปรียบเทียบนะว่าซื้อแบบถ้าเกิดว่าเขาแพ็คใส่ถุงนี้มา มันจะดู กว่าปึ๊กกว่านี้หรือเปล่า ไม่รู้นะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวเลยนะครับ เนี่ยซองมัน มันจะด้านกว่าเอาง่ายๆมัน แข็งๆนะแต่เนี้ยนิ่มแบบ นิ่มยวบเลยนะแล้วก็น้ำมีนวลมาก คือถ้าแยกห่อมาแล้วมันจะแข็งๆอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะ มันต้องอาศัยตัวแพ็คของมันเองหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเนี่ย ดูการพองลมครับอันนี้โคตรพองเลยบอกจริง อ่ะเอามาจากนี้ถุงนึงก็ได้นะออกมา ผมใช้ไปห่อแล้วนะ ก็เลยเอ้ยมันก็โอเคอยู่นะมันไม่ใช่แบบ เป็นเมือกแบบบางเจ้าที่มันไม่แท้ก็คือไม่แท้นะครับเนี่ย อันเนี้ยบวมตุยเลย คือ ผมเริ่มสับสนแล้วเว้ย <laughs> เนี่ยบวมตุยเลยครับ เนี่ยนิ่มสองอันเนี้ยนิ่ม ถ้าแยกก็แยกจากน้ำหนักและความแข็งของแพ็กเกจนะครับเนี่ย นิ่มมากครับเนี่ย นิ่มและบวมด้วยนะแต่ว่าอันเนี้ยฟีบๆนะฮะ ก็ เดี๋ยวคงต้องลองดูเนื้อในนะครับอันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมไปย้อนดูผมหยิบผิดเนี่ยผมห่าเลยนะ แต่ดูท่าทางผมจะหยิบถูกนะครับเพราะว่ามันต่างกันฮะเนี่ย มันจะนุ่มๆนิ่มๆนะฮะแต่อันเนี้ย ก็เป็นอีกแนวทางการดูนะครับ อย่าเพิ่งงงกันแล้วกันผมยังงงเองนะ <laughs> อ่ะวันนี้เอาสีนี้มาให้ดูคร่าวๆก่อนนะ เป็นโชกุบุสซึโมโนกาตาริเมนนะครับเป็น 2x Moisturizing ไม่ใช่ 2x Moisture Relaxing แม่ นะเป็นครีมอาบน้ำนะครับก็เวลาซื้อออนไลน์ก็ระวังแล้วกันนะ แต่แพ็กเกจอันนี้ห่อนี้น่าจะเป็นแบบใหม่นะครับแต่ว่าผม งงว่า Expire มันก็ แค่ ประมาณ น่าจะ 6-7 เดือนเองนะหมดแล้วอ่ะหมดอายุแล้วเพราะฉะนั้นรีบใช้แล้วกันครับนะใครจะซื้อไปตอนนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างเร็วเลยเขาก็เลยเอามาเซลล์นะ อ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ